อย่าลืมกด sub ให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีว่ามีรักชาวอาวีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะจ๊ะ จัดไป วันนี้ไม่ได้มาทำคลิปเล่นนะครับ เป็นคลิปแบบจริงจังนิดนึง คือไม่ได้มาทำคลิปเล่นนะแต่จะมา ไขข้อข้องใจนะครับมันมีคอมเมนต์นึงมาเม้นบอกว่าผมอะเจอใน rank ผมเล่นโยนนะครับเล่นแจกนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นมาเปิดสกอร์ให้ดูเลยนะครับว่า ผมแจกยังไงเออ แล้วก็ช่วยเทียบกับเวลานะ กับสกอร์การตายกับเวลาที่เล่นในเกมนะครับ มาดูกันสำหรับเกมแรกนะครับ เกมนี้ สิบเก้านาทีห้าวินาทีผมตายห้าฆ่าไปสิบเจ็ดตัวนะครับสิบเก้านาทีนี่เป็นเกม late ค่อนข้างตึงนะและดู damage ผมนะ เพราะว่าตอนเนี้ย damage ผม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ นี่แสนแปดนะ ผมโยนเหรออันนี้มาเกมสองเลย นะครับตอนนี้โดนกดดันโคตรๆนะ เกม สิบหกนาทีห้าสิบสามวินาทีตีไปสิบเจ็ดตายสอง kill ตายสองตัวนะเล่น carry โดนกดดัน damage สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจ damage อาจจะน้อยจริงนะครับเพราะว่าตอนนี้โดนกดดันมากๆเกือบแพ้แต่ว่าสวนมาเล่นได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับอ่ะเกมต่อไปเลยนะครับเกมนี้ สิบเก้านาทีสิบเก้าวินาทีเล่น carry นะตายหนึ่งตัว นี่คือผมโยนปะผมแจกปะ อ่า นะครับ damage ผมแสนหกนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมต่อไปนะครับเกมแวนนะยี่สิบสองนาทีสี่สิบแปดวินาทีนะ เล่นแวนตายสามและดูตัวนู้นตัวฝั่งฝั่งนู้นนะครับตัวล้วงคิกซี่มาลอดวันเดอร์ นะครับ damage ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะยังไม่รวมยีน่านะดูเกมนี้ต่อไปสิบนาทีนะครับตายหนึ่ง นะครับ damage ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าหมื่นแปดพัน ต่อไป สิบเจ็ดนาทีสามสิบวินะครับ ตายสามตัวนะเล่น carry และดูทีมผมตายนะ damage ผม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสนสามนะ อ่ะ ต่อไปอ่าตอนนี้ยอมรับว่าเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นป่าไม่ได้เล่น carry นะครับเออจะมาบอกผมโยนอันนี้มัน ผมผมอันนี้ผมยอมรับนะว่าผมเล่นกากนะครับไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะแต่ฝั่งนู้นมันเดินเกมดีแล้วฝั่งเนี้ย ฝั่งผมอะ อ่าอาญามันเกาะแต่ป่าไงอ่าแล้วดูตอนนี้ สิบหกนาทียี่สิบวิตายสอง kill นะครับ assist สิบตัวนะค่าสิบสอง damage ยี่สิบห้านะครับ เออ ดูตอนนี้อ่ะ สิบเอ็ด kill นะครับ ตอนนี้สิบเก้านาทีเหมือนกันเป็นตัวล้วงนะครับตายสี่ตัวผมแจกอะ เออ ดู damage ผมยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า อ่านี่ครับ เล่นแวนสิบนาทีนะครับตายสาม โอเคปะ เออแล้วดูสกอร์คนอื่นด้วยนะนี่ผมเนี่ยอันนี้น่ะน่าจะเป็นประเด็น แต่ไม่ใช่ตานี้ตายตาหนึ่งนะครับอันนี้ผมตายห้านะสิบเจ็ดนาทีสี่สิบแปด แล้วดู damage ผมนะ ให้ดูพวกที่มันตายเยอะก่อนเห็นปะตายเยอะเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้ว่านะ แล้วดู damage ผม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ต่อไปจะเป็นเกมที่เป็นประเด็นนะครับ น่าจะเป็นเกมนี้แหละ ที่มันมีคนใดคนหนึ่งมาเม้นด่าผมนะครับ ว่าผมแจก ตอนนี้ผมด่าทีมไปว่า เล่นไม่ยอมมาช่วยตี dark ไม่ยอมมาช่วยตีมังกร ดู ดูผู้มันตาย ห้า เจ็ด นะครับ เนี่ยไอ้สามตัวเนี้ยแหละ ตัวสามตัวบนเนี่ย ห้า เจ็ด สาม เนี่ย เรียวมะ ซาต้า เอลสุเนี่ย ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งที่มาเม้นด่าผมว่าผมจะเล่นแจกนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะ เพราะว่าหลังจากจบตอนนี้มีคนมาเม้นด่าผมเลยนะครับ น่าจะเข้ามาส่อง แล้วก็เข้ามาด่าผมในช่อง เอาหลักฐานมาดูครับ ว่าผมโยนยังไง ผมแจกยังไงนะครับ ผมตีมังกร แม่งบอกผมไม่โฟกัสทีม ทีมไม่โฟกัสกูครับ ไอ้เหี้ย error แม่งวิ่งมา smite นะ ปึ๊บ ได้มังกร บ้านแตกสามทางจบเกมนะครับ ตอนนี้ สิบสี่ นาทีนะ ตายสามตัว อ่ะ ดูนะ damage สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่กูแจกยังไงนะครับ แจกยังไงให้ damage เยอะขนาดนี้ อ่ะ ตอนนี้ สิบเก้า นาทีนะครับ ตายสามตัว เฮ้ย มึงเทียบกับเวลาด้วยนะ ว่าที่กูตายเยอะๆเนี่ย ตายน้อยๆเนี่ย เออ ดูเวลาด้วย อ่ะ นี่ครับ สิบสอง นาทีนะ สิบห้า คิว ตายสอง นะครับ กูแจกยังไง มึงช่วยเทียบกับเวลาด้วยนะ ตา เวลาตาหนึ่งเกือบเกือบยี่สิบนาทีอะ ตายแค่สองสามตัวอย่างเงี้ย มึงว่ากูแจกปะ เออ น้องๆก็ผมแจกปะ ผม ผม ผมไม่ได้อวยตัวเองนะ อันนี้ตานี้สิบเจ็ดนาทีตายสี่นะครับ อ่า ตานี้ดู damage ผม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เออ เรา เรามอง เรามองภาพรวมนะครับ ตอนนี้สิบหกนาทีสี่สิบหกวินาทีครับ ผมจะมองคร่าวๆไป อ่ะ ดู อันนี้แปด แปดนาที อันนี้สิบเก้านาทียี่สิบสามนะครับ ตายหกนะ เออ มัน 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 อันนี้สิบสามนาทีครับ ตายศูนย์ สิบสี่นาทีตายห้านะครับ สิบสามนาทีตายสอง เออ คือให้ดูเป็นเวลาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เทียบกับเวลาดีกว่า ที่บอกผมแจกนะครับ เวลามันเป็นเวลา late game แล้ว แล้วคนอื่นก็ไม่ได้สกอร์สวยหรูเลยนะครับ ตายเยอะกว่ากูด้วยซ้ำนะ แล้วมาบอกกูแจก เอาหลักฐานมาดีกว่าที่ว่ากูแจกนะ ผมอะไม่ซีเรียสหรอก ถ้ามาบอกผมอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าคุณบอกว่า เอ้ย ใน rank ผมโยนผมแจก เอาหลักฐานมาดูเลยนะครับ ฟันกันช็อตต่อช็อตเลยนะ เออ มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เทียบกับเวลา ยี่สิบ นาทีตายสามตัว ยี่สิบ นาทีตายสี่ตัว ยี่สิบ นาทีตายห้าตัว อย่างเงี้ย คุณว่ามันแจกปะ มันเป็น มันเป็นการตายแบบสมควรแก่เวลาปะ เออ มันเป็นเกมตึงอะทุกคน มันไม่ใช่เกมแบบ ไม่ใช่เกมแบบได้เปรียบ โอ้โห snowball ทั้งเกม มัน มันไม่ใช่นะเว้ย เออ มัน มันมีการสวนกันไปสวนกันมา เข้าใจปะ มันไม่ใช่ว่า เอ้ย กูเล่นกูฆ่าอย่างเดียวเลย กูฆ่าเนี่ย โอ้โห คุณเทพเกินนะครับ ไม่ตายอะนะ แล้วผมตายเนี่ย ตายสี่ตายห้า สกอร์ทีมผมตายหกตายเจ็ดตายแปดกันทั้งนั้นอะ เออ เข้าใจปะ ผมรู้ที่แบบเข้ามาด่าผมอะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ คุณอะกดกับเพื่อนคุณสามคนเว้ยนะ กดกับเพื่อนคุณคุณเองอะสามคน แต่เพื่อนคุณตายเจ็ดตายห้าคุณแม่งไม่ด่าเพื่อนคุณหรอกนะครับไอ้พวกกดด้วยกันเนี่ยผมรู้ผมเข้าใจเวลามันเล่นมันเล่นด้วยกันเวลามันตายมันตายด้วยกันนะครับผมกด solo rank ตลอดดูนะผมไม่เคยให้คนอื่นแบกนะ อ่าดูแล้วตาที่ผมกดกับเพื่อนผมก็แบกตลอดเห็นปะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะบอกว่าเอ้ยผมแจกคุณเอาหลักฐานมาดีกว่านะครับดูเวลาด้วยเออถ้าผมแบบ สองนาทีแรกตายห้าตัวไอ้เหี้ยมึงด่ากูเลยอย่างนั้นอ่ะกูยอมรับว่ากูแจกจริงนะครับแต่อันเนี้ยคือยี่สิบนาทีสิบเจ็ดนาทีสิบเก้านาทีตายสามตายห้ามันแจกยังไงนะครับ late game นะน้อง ลองไปพิจารณาตัวเองดูก่อนนะครับก่อนมาว่าคนอื่นนะเออไปละแค่นี้แหละ